เดินทางฝ่าฟันมาจนถึงวันปัจฉิมนิเทศกันแล้วนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึงช่วงเวลาแห่งการล่ำลา ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราได้พบกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเราตลอดไป
เปิดดูภาพวันเก่าๆ ที่พวกเรากอดคอกันในวันโบกมืออำลา ข้อความเขียนบนกระดาษ ว่าเธอจะยังมีฉันเรายังมีกันอย่างนี้ไม่เปลี่ยนไป ต่างคนต่างไป ต่างความฝัน ร้ายดีไงยามไกลกัน อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพื่อนายบอกเลยฉันคิดถึง นานแล้วนานเท่าไรที่เราไม่ได้เจอเธอ อาจเคยน้อยใจกันอยู่ แต่มันยิ่งทำให้รู้ว่าผูกพันกันแค่ไหน ตราบวันนี้จนวันตาย อยากให้เธอเป็นสุขใจ พวกเราจะเป็นเพื่อนแท้ตลอดไป ต่างคนต่างไป ต่างความฝัน ไรดีไงยามไกลกัน อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพื่อนายบอกเลยฉันคิดถึง นานแล้วนานเท่าไรที่เราไม่ได้เจอเธอ อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพื่อนายบอกเลยฉันคิดถึง นานแล้วนานเท่าไร ที่เราไม่ได้เจอเธอ คืนวันนั้นคืนคม ใจทุกข์จนระทม มีเธอเคียงอยู่เสมอ แค่คิดย้อนกลับไป น้ำตามันก็รินไหล รู้สึกอยู่ ยังตราตรึงถึงเธอจากหัวใจ
การบ้านชิ้นสุดท้ายที่อยากฝากให้กับม.6 รุ่นนี้ก็คือ อยากให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในสิ่งที่ตัวเองรักตั้งใจแล้วก็ได้ทำงาน ในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ
วันนี้ครูขอให้นักเรียนชั้นม.6 และชั้นม.3 ประสบความสำเร็จในชีวิตในการจบมัธยม ปีที่ 3 และมัธยมปีที่ 6 ขอให้ ศึกษาต่อประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่ออนาคตของตนเองและครอบครัวครับโชคดีครับ
การบ้านชิ้นสุดท้ายนะครับที่อยากให้นักเรียนได้ทำก็คือออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดจะทำอะไรนะครับขอให้นึกถึงตัวเองเป็นหลัก ไปผจญภัยในโลกข้างนอกนะครับให้สนุกสนานที่สุดที่สำคัญคืออย่าลืมใช้ชีวิตเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ
สำหรับครูแล้วการบ้านชิ้นสุดท้ายที่ครูอยากจะฝากให้นักเรียนไป ทำน่าจะเป็นเวลานานเลยด้วยซ้ำไปก็คือ นักเรียนลองไปค้นดูสิคะนะคะว่า ในชีวิตของนักเรียนน่ะนักเรียนจะทำยังไงพาตัวเองอ่ะ ให้เรียนจบ แบบมีคุณภาพ จบ แบบที่จะสามารถทำให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมได้นี่คือการบ้านชิ้นสุดท้ายสำหรับครูนนทลีนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับครูนะคะก็ขอให้ลูกๆม.6 โชคดี รักในวิชาคณิตศาสตร์และนำวิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน รักเธอตลอดไป
ม.3 เจอกันปีการศึกษาหน้า ม.6 สิ้นสุดคำว่านักเรียน สิ้นสุดการเข้าแถวหน้าเสาธง ขอให้โชคดีกับทางที่เลือก
ค่ะ สำหรับการบ้านชิ้นสุดท้ายในวิชาของครู คือ อย่าลืมคิดถึงช่วงเวลาที่นักเรียนได้เติบโตและเรียนรู้ที่เราอยู่สวนเมี่ยงวิทยามาด้วยกันไม่ว่าจะทั้งสุขทั้งเศร้า ทั้งการที่เกิดปัญหาหรือการแก้ปัญหาต่างๆที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมา การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูไม่มีกำหนดส่งค่ะอยากให้นักเรียนม.6 ทุกคนคิดถึงกันตลอดเวลาค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายที่เราจะฝากให้พวกแกทำอ่ะ มันไม่ใช่การที่ให้พวกแกไปตามหาความสุข ที่มันอยู่ไกลตัว แต่ว่าขอให้แกรู้จักเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับเรื่องเล็กน้อยๆรอบตัวพวกแก ยอมรับว่าบางทีชีวิต มันก็เป็นแบบนี้แหละ เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับมัน ถ้าเมื่อไหร่พวกแกท้อพวกแกเหนื่อย ให้พวกแกนึกถึงเรา หลังพวกแกหนึ่งก้าวจะมีเราเสมอ It not really say goodbye, see you again.
ฮาย วันนี้ก็ถึงวันที่ทุกคนได้สำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตามที่เราได้ตั้งใจไว้เนาะก็เดินทางมาจนถึงเส้นชัยเส้นหนึ่งละนะคะ ต่อไปก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางไปตามทางที่ สวยงามเนาะตามที่ตัวเองหวังไว้นะคะ จนไปไขว่คว้าเส้นชัยเส้นอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ครูแต่ละคนอาจจะอวยพรให้เยอะละ ก็ขอให้เดินทางไปไหน โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะสำหรับครูแล้ว ก็สิ่งที่อยากจะบอกกับนักเรียนนะคะ ที่ครูเห็นมาตั้งแต่เล็กๆยันตอนนี้ก็คือโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วเนาะสิ่งที่อยากจะฝากจริงๆเลยนะคะในเรื่องของการรักตัวเองค่ะ เพราะว่าคือสมัยนี้เนาะก็คือเราอาจจะแคร์โซเชียลแคร์อะไรบางทีมันก็มากเกินไปนะคะ เราก็แค่ไม่ต้องไปสนเขารักตัวเอง แล้วก็เรื่องความรักเรื่องมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่างค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็รักตัวเองเยอะๆอย่าไปทุ่มใจอะไรให้เขามากเกินไปนะคะ ฝากไว้เลยนะ อยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรค่ะไม่ตาย
ค่ะ ยินดีกับนักเรียนชั้นม .3 แล้วก็นักเรียนชั้นม .6 นะคะ ก็สำหรับนักเรียนชั้นม .3 ก็หวังว่าจะได้เจอกันเนาะปีการศึกษาหน้า ส่วนนักเรียนชั้นม .6 ก็ ขอให้ไปเจอกับโลกภายนอก ที่มีแต่คนรักนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ฝากเลยจริงๆก็คือ ขอให้เป็นอนาคตของชาติ ที่ดีค่ะ
ค่ะครูโบก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะที่จบการศึกษาไปนะคะ ได้ไปเรียนต่อนะคะ ในวิชาชีพที่ตนเองชอบนะคะ ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะกลับมาที่โรงเรียนของเราคิดถึงกันนะคะ ก็กลับมาได้บ้านสวนเมี่ยงวิทยาแห่งนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเสมอ
ก็เรียนจบแล้วนะคะ เราหวังว่านักเรียนจะไปใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดเท่าที่นักเรียนจะทำได้ เราอยากบอกว่าทุกความเครียดมันมีทางออกทุกปัญหามีทางออกเสมอ ถ้าสมมติมันเครียดแล้วมันไม่มีคนให้ปรึกษาจริง ๆ แกทักมาหาเรา เราจะรับฟังความเครียดนั้นของแกเอง สัญญาว่า เราจะตอบแชท แกแน่นอน
สวัสดีครับ พี่ม.3 แล้วก็ม.6 ทุกๆคนนะครับ ครูจะฝากถึงที่ม.3 ก่อน ครูก็ ขอบคุณที่ ซ้อมด้วยกันมานาน อยู่ด้วยกันมานาน คอยช่วยเหลือกันเสมอ ขอให้นักเรียนม.3 ทุกคน มีความสุขมากๆ ในเส้นทางที่เลือก แล้วก็ฝากถึงพี่ม.6 ทุกๆคนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันก็ตาม ครูอยากจะฝากว่า ความสำเร็จของการศึกษาคือวันที่พ่อกับแม่ได้เห็นเรารับปริญญา ครูฝากไว้ให้เครียดแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ก็จบม.6 จบม.3 กันแล้วนะคะ รถไฟขบวนนี้สิ้นสุดสถานีแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี เดินตามเส้นทางที่ตัวเองเลือก ที่ตัวเองตั้งใจอย่างดีเยี่ยม และเต็มที่นะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ครูจะฝากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นม.3 กับม.6 ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ การบ้านชิ้นนี้ เป็นชิ้นที่ใหญ่มากๆเลย มันคือการบ้านอะไรเหรอ มันคือการบ้านแห่งชีวิตครับ เราจบไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นม.3 ม.6 บางคนไปเจอ สังคมใหม่ๆ บางคนไปเจอเพื่อนใหม่ บางคนอาจจะอยู่ที่เดิมที่นี่ก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการบ้านชีวิตก็คือ เราจะทำยังไงให้เราอ่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม จะทำยังไงให้ทัศนคติของเราอ่ะ ดีมากกว่าเดิม จะทำยังไงให้ความสามารถของเราอ่ะ มีมากขึ้น อันนี้ก็คือการบ้านแห่งชีวิตครับ เราจะทำยังไงให้เราใช้ชีวิตในสังคมนี้ ได้อย่างมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศนี้ อันนี้คือการบ้านที่ ยาก แต่ครูเชื่อว่า ทุกคนทำมันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสก็ อย่าลืมทักกัน รักทุกคนเลย บ๊ายบาย
จบแล้วใช่ไหมครับ จบจริงๆใช่ไหม มั่นใจนะ ถ้าจบแล้วก็ขอให้โชคดี มีที่เรียน โชคดีมีชัย จากใจ ไปนะ โชคดีครับ ครับ
มันถึงเวลาที่พวกเราจะต้อง แยกย้ายกันไปเติบโต ในสิ่งที่ตัวเองฝัน ในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากเป็นการบ้านพวกเราไว้ ให้พวกเราไปคิด แล้ว วันหนึ่งที่นักเรียนได้คำตอบ กลับมาบอกครูก็ได้ โดยที่ครูจะไม่กำหนดวันส่ง ว่าการใช้ชีวิตของเรา เราอย่าอ้างว่าต้นทุนชีวิตของเราต่ำแต่จงเอาความมุ่งมั่นและพลังใจทำให้มันเป็นกำไรครับ
ก็ขอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ โชคดีแล้วก็สมปรารถนาทุกประการในการศึกษาเรียนต่อและขอให้มีที่เรียนทุกคนครับ
การบ้านชิ้นสุดท้ายที่ผอ.อยากจะฝากให้กับลูกๆนักเรียนที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษานี้ ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็จำไว้ว่าพวกเราต้องรู้จักหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด Suanmeangwittaya ก็จะเป็นสถานที่ที่คอยให้กำลังใจพวกเราทุกคน ยามใดที่พวกเราต้องการคำปรึกษา ก็ขอให้พวกเรากลับมาที่บ้านหลังนี้ผอ.จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน และก็ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ดังที่พวกเราตั้งใจไว้นะคะ
เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้น ตรง
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วน
แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอจดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหนขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ